เพื่อนๆตอนนี้เป็นหน้าสะเดานะ คราวที่แล้วผมมาผมก็มาเก็บ ไอ้สะเดาเนี่ย เพื่อน มันอร่อยมากเลยมันเป็นสะเดาขาวทวายอ่ะ เออ ผมเอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรเงี้ยเออมันก็แบบ มันดันอร่อยเฉยเลยอะเพื่อน เขาบอกเขาแล้วก็เขาสอนวิธีเด็ดนะเพื่อน เขาบอกให้ เด็ดสั้นๆอ่ะเดี๋ยวมันจะแตกใหม่อีกอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะ เดี๋ยวผมลองเด็ดสั้นๆดูนะ แต่จริงๆก็ต้องใช้มีดตัดนะแต่ผมถือกล้องอย่างเงี้ย ผมก็เอามันอย่างนี้แหละ นี่แหละ เนี่ยเพื่อน แหละ ยอดอ่อนมันก็อร่อยเพื่อน เออมันไม่ขมเหมือนไอ้นี่นะ มันไม่ขมเหมือนสะเดาเขาเรียกอะไรนะ ไอ้สะเดาปกติทั่วไปอ่ะ มันจะสมมุติมันขมร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเอออีนางเนี่ย เขาขมประมาณแค่ แค่สี่สิบเปอร์เซ็นต์เองอ่ะเออมันเลยมันๆอ่ะผมแบบกินแล้วเฮ้ย มันไม่เหมือนสะเดาแบบสมัยก่อนเลยอ่ะ เออ เราโชคดีเลยนะปลูกไว้หลายต้น <laughs> เดี๋ยวไว้ตอนเพิ่ม คือปลูกไว้แซมๆเนี่ยอ่ะผมปลูกเพื่อนดูนะ ผมปลูกเอ่อกับ อะไรอ่ะมะยมตะลิงปิงเห็นไหมเนี่ยตะลิงปิงก็ออกลูกแล้วเพื่อนเห็นปะ เนี่ยมันได้กินทั้งปีนะตะลิงปิงขอให้มีน้ำให้มันเถอะเออ นั่นแหละเพื่อนนั่นแหละผมก็ ก็มีสะเดานะเออ ติดใจมากเลยสะเดาแล้วยอดมันก็อร่อย ยอดมันกินได้มันนมยอดมันนะ โทษนะเพื่อนกล้องผมใช้มือเดียวนะผมจะแบบมั่วๆหน่อยนะเพื่อน โอ้โหยอดนี้สุดจริงเลยว่ะ รู้เรื่องเลยต้นนี้พอแล้วมีอีกต้นจริงๆมีอีกต้นนะจะไปเก็บอีกต้นหนึ่งแต่ต้นนี้พอแล้ว กินไม่ไหวแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเก็บใหม่ เดี๋ยวไว้กินอาทิตย์หน้ามัน เนี่ยเพื่อน นี่ไง พอแล้วเนี่ยผมกินคนเดียว แต่ว่า ผมไม่รู้บุคคลอันเป็นที่รักของผมที่กรุงเทพอ่ะเขากินกันหรือเปล่านะ ที่ผมมาอาทิตย์ละครั้งแต่ว่าผมจะมาฝากพี่ที่เขาอยู่กบินทร์บุรีเนี่ย พอดีเมื่อวานได้คุยเขาเขาบอกที่บ้านเขามีอยู่สามต้นเขาก็ได้กินอยู่เหมือนกัน ก็เลยเออ งั้นก็ คงคงถ้ามันมีเยอะใช่ป่ะก็ไปฝากเพื่อนที่อีกอีกอีก อีกที่หนึ่งแล้วกันเนี่ย เพื่อนก็มียอดอย่างนี้เนี่ย เห็นป่ะ ยอดมันก็กินได้นะเพื่อนตอนแรกผมก็ยอดกินไม่ได้ เนี่ยเดี๋ยวยอดนี้ผมมาเก็บอาทิตย์หน้าดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือไปกินอาทิตย์ใหม่บ้างนู่นน่ะต้นนู้นก็ยังมีอีกนะ นะครับ เออเดี๋ยวเราไปเก็บหัวปีด้วย จะบอกเพื่อนว่า กล้วยอ่ะตอนนี้ผมเห็นมันออกนะเนี่ยของผมเพิ่งออกปีเพราะว่าผมอาบน้ำตรงนี้ตอนก่อนกลับบ้านไง เออมันก็เลยออกเนี่ยเนี่ย หนึ่งใช่ป่ะเพื่อนสองใช่ป่ะ เนี่ยสามปีเลยเพื่อนเนี่ย เนี่ย นี่อีกปีเพื่อนเนี่ยเนี่ย เอาเฮ้ย บังเว้ย จะโชว์ออฟไปหน่อยเนี่ย เพื่อน คือกล้วยเนี่ย ตอนเนี้ย เข้าใจว่าตอนเนี้ยมันเป็นหน้ากล้วยนะแต่เป็นกล้วยที่มันใกล้จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเริ่มจะสุกแล้วอ่ะพอมันสุกปุ๊บมันหมดอันเนี้ย มันก็ กล้วยมันก็จะเริ่มน้อยลงนะถ้าที่ไหนไม่มีน้ำอ่ะมันก็จะไม่มีกล้วยแล้วนะเนี่ยอย่างอันเนี้ยเพื่อนเนี่ย มันก็ใกล้แก่แล้วนะเนี่ย เนี่ยเครือเนี้ย เนี่ย ก็ใกล้แก่แล้ว ทีนี้ ตอนนี้ในตลาดยังมีใช่ไหมเนี่ยผมมีอีกเครือเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเด็ดปีไปไป จิ้มน้ำพริกกินนะเพื่อน นะ โอเคละเพื่อน อย่างนี้เรามีระบบน้ำเราก็จะได้กินกล้วยทั้งปีนะ โอเคผมจากไปแค่นี้เพื่อนอ่ะเดี๋ยว show off show off ไอ้ไอ้นี่หน่อย พริกก็ ตอนนี้ผมเริ่มห่อแล้วนะ ก็เริ่มจะแบบ หน้านี้เป็นหน้าที่อร่อยสุดเดี๋ยวผมจะดูแลน้ำนี่ผมตัดแต่งกิ่งแล้วเตรียมเสียบกิ่งไปแล้วนะ เนี่ยผมก็เสียบคุโรมิสุอะไรพวกนี้นะ เนี่ย ก็เสียบ แอล เอส ยู Go อะไรประมาณนี้ก็เสียบแล้วนะ นี่แต่ผมเพิ่งตัดกิ่งวันนี้ไงเพื่อนมันก็เลยยังไม่ค่อยงามนะ เนี่ย เนี่ยอันนี้ก็ อะไรอะ บอซิโตเนโรเนี่ยก็เสียบเห็นไหมเพื่อนไอ้ที่ดำๆนี่คือคลิกพาราฟิล์มนะ นะครับ เนี่ยเสียบมาเป็นอย่างนี้ นะมันเป็นสายพันธุ์อร่อยที่ผมเสียบกับตอ ตออุทุมพรเนี่ยเนี่ยนี่คือต้นอุทุมพรนะอันนี้คือเนี่ย ผมตัดงี้แล้วผมก็เสียบนะเพื่อน เออ นะเพื่อนนะ เราจะได้อร่อยแล้วมันทนไงตอนี่มันทนมันโตเร็วตออุทุมพรอ่ะ นะเพื่อนนะ โอเคผมไปก่อนละเพื่อนสวัสดีครับ